Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักคนโสดนะคะ ทั้งหลายของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมจะประกอบไปด้วยชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุลและชาวราศีกุมนะคะ ชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนยังไงก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ชาวธาตุลมในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ดวงชะตาความรักของคนโสดนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Strength มาเลย สิบ ไม้เท้า สองเหรียญนะคะ ระวังอาจจะมีคนเข้ามาให้เราเลือกมากกว่าหนึ่งคนด้วยละกันเนาะ อ่า อาจจะมีเกณฑ์ต้องสับรางเกิดขึ้นนะเนี่ย คนโสดทั้งหลายนะคะ สามถ้วยนะคะ พลังงานหลักของคุณออกมาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่มีเวลาแม้กระทั่งพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะภาระที่ทำให้เราเนี่ยต้องรับผิดชอบ ความรับผิดชอบมากนะคะ ในช่วงนี้งานหนักมากเกินไปด้วย แล้วก็ในช่วงนี้จิตใจคุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นด้วยเนาะ อาจจะเป็นเพราะอดีตที่ผ่านมานะคะ ความผิดหวังที่ผ่านมามันทำให้เราเนี่ยเริ่มอดทน เริ่มเข้มแข็ง และหนักแน่นกับการที่จะเปิดใจนะคะใครที่จะเข้ามานะในช่วงนี้เราเองก็คุยแบบสนุกสนาน คุยแบบเล่นๆนะคะ คุยเหมือนกับแค่เปิดใจเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยจมปักอยู่กับจุดเดิมๆ คุยในฐานะเพื่อน คุยกันแบบเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไป ตอนนี้ไฮมองว่าชาวธาตุลมเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นหัวใจตัวเองขนาดนั้น แต่ก็อยากที่จะไปให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานแล้วก็ตัวเองเป็นหลัก ตอนนี้เริ่มทันคนแล้วนะ อ่า คนโสดนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ที่มันผ่านมาในอดีตเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้น มีบทเรียน มีไหวพริบมากขึ้น ใครที่จะเข้ามาหาเราในตอนนี้นะคะ คุณก็จะให้สถานะแค่เพื่อนคนคุยหรือว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปก่อนอารมณ์ประมาณนั้นน่ะเนาะ ยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับใครนะคะ ยังมีความสุขกับการเป็นโสด ยังรู้สึกเป็นอิสระ ยังมีความคล่องตัวกับการใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ ยังไม่ได้อยากที่จะเปิดใจให้กับใครแบบจริงๆจังๆนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้อยากจะบอกว่าคนโสดทั้งหลายนะคะ มีคนแอบชอบ มีคนแอบส่อง มีคนแอบรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ มีคนแอบรู้สึกดีกับเราอยู่ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อน คนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อน คนที่เคยสนับสนุนเรา วันที่เรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นจากการงานหรืออุปสรรคอะไรนะคะ ก็ตามที่เขาเคยอยู่ข้างๆ เคย support คุณเนี่ย อยากจะบอกว่าเขาเองอาจจะรู้สึกดีนะคะ อาจจะรู้สึกแอบชอบแอบรู้สึกดีกับเรา แต่ว่าอยู่ในมุมมืดของเขาอะเนาะ ก็คือยังไม่ได้อยากที่จะเปิดเผยตัวตนนะคะ ไม่อยากที่จะทำให้เรารู้สึกลำบากใจก็ว่าได้ ต้องบอกว่าช่วงนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีเสน่ห์สักเท่าไหร่นะคะ คนโสด มักจะมีแต่คนเข้ามาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยช่วยเหลือหรือว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พักใจนะคะ ใครๆก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเรามีประสบการณ์ในเรื่องของความรักเยอะ เราคงจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะ คงจะเป็นคนที่เข้มแข็ง มักจะเจอแต่คนมีปัญหามาทำให้เราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พักใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าใครก็ตามนะคะ ก็คือมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นความรักการงานหรือว่าแม้แต่ญาติมิตรเพื่อนฝูงบริวารต่างๆ ใครมีปัญหาอะไรช่วงนี้อาจจะเข้ามาหาคุณนะคะ มีปัญหาไม่ว่าจะการเงินการงานต่างๆนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งให้กับเขาเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นชาวธาตุลมช่วงนี้เนี่ย คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องดูแลคนอื่นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องดูแลคนอื่น เทคแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าตัวเองเนาะ อาจจะมีงานสังสรรค์ มีงานปาร์ตี้ มีงานเลี้ยง มีงานมีงานรวมกลุ่มรวมแก๊งนะคะ ต้องไปเจอกับเพื่อนฝูงต่างๆ ต้องไปเจอกับผู้คนมากมาย เริ่มเจอกับสังคมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คุณเองก็จะได้พบเจอกับผู้คนมากมายมากหน้าหลายตา แต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระมัดระวังด้วยละกันนะคะ มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่ควรที่จะเร่งรีบนะคะ ตัวเราเองเราก็อาจจะยังไม่ได้เร่งรีบกับการที่จะมีใครสักคนหนึ่งด้วยอะเนาะ ยังอยากที่จะมีความสุขแบบโสดๆไปก่อน มีความสุขเป็นแบบนี้ไปก่อน ใครที่เข้ามาจีบเราช่วงนี้เราก็มีลางสังหรณ์หรือมีเซนส์ไปเลยว่าต้องเข้ามาจีบเราเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นที่พักใจหรือว่าจีบเราเพื่อที่จะ รอเจอคนที่ใช่แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปนะคะ ตอนนี้คุณเองอาจจะคิดแบบนั้นเลยก็ได้เนาะ ก็ต้องบอกหลักๆว่ามีคนแอบชอบนะคะ ชาวธาตุลม แต่ว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้เนี่ยก็ยังคงจะเป็นการโสดแบบมีคนคุยแหละ มีคนมาปรึกษา มีคนเข้ามาพูด มีคนเข้ามาคุยนะคะ จนถึงขั้นคุณเองอาจจะมีการสับรางเกิดขึ้น แต่ก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้ตรงสเปคกับคุณสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทัศนคติหรือเรื่องของบุคลิก เรื่องของการกระทำต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตรงสเปคเรา มันยังไม่ได้ตรงใจเราเวลาที่เขามาจีบเรา เราเองอาจจะโกหกเขาไปด้วยก็ได้เนาะว่าเออเรามีแฟนแล้วเราไม่สะดวกเราไม่โอเคนะคะ ลูกไม่ให้คบ พ่อแม่ไม่ให้คบอะไรแบบนี้ค่ะ หมายความว่า ยังอยากที่จะมีอิสระอยู่ ยังอยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัว ความคล่องตัว อยากที่จะเป็นตัวของตัวเอง พยายามอยากที่จะ ไม่ยึดติดกับใครนะคะ แล้วก็ใครที่จะเข้ามาในชีวิต เราก็จะเหมือนกับคบเผื่อเลือกไปนะคะ คุยเพื่อเป็นการเรียนรู้ ไฮมองว่าตอนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะไปหนักแน่นเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้วเนาะ หรือหลายๆคนอาจจะได้โอกาสใหม่ๆมานะคะ โอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่เราเนี่ยแม้กระทั่งเวลานอนนะ หลายๆคนอาจจะยังต้องคิดในเรื่องของการงานอยู่เลยเราก็เลยยังไม่ได้อยากที่จะไปโฟกัสหรือว่ายึดติดกับใคร แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ยังติดเพื่อนติดฝูงติดครอบครัวอยู่ ยังมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในวันนี้ ยังอยากที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เราเคยขาดมาอะนะคะ เรื่องราวในอดีตต่างๆ เราเองก็อยากที่จะปลดปล่อยมันไป ให้เรื่องราวไม่ดีเหล่านั้น ความผิดหวังต่างๆ เป็นเหมือนกับว่าเครื่องที่มาเป็นบทเรียน ให้เราระมัดระวังตัวมากขึ้นกับการเปิดใจ เอาจริงๆคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ กับความรักค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับมันเลยแหละ แล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยนะคะ แต่ว่าใครที่จะเข้ามาก็ยังอยากที่จะให้อยู่ในสถานะเพื่อนไปก่อน อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นไปอะเนาะ ส่วนความสัมพันธ์ใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะที่คุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกสับสน รู้สึกเหมือนโดนบังคับให้รอ แต่มันยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ แต่ว่าจิตใจหนักแน่นมากนะคะ จิตใจค่อนข้างที่จะหนักแน่นมาก แล้วก็ ยัง ยังรับผิดชอบกับสถานะถึงแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจน แต่เราก็ยังให้ความสำคัญกับคนที่เรากำลังคุยอยู่มากกว่า ไม่ได้มีการแบบว่าดึงคนอื่นเข้ามานะคะ ไม่ได้ทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่วุ่นวาย เราเองก็ยังหนักแน่น แต่ตอนนี้เราเริ่มมาทบทวนตัวเองมากขึ้นและพยายามทบทวน พยายามเรียงลำดับอดทน จัดการกับปัญหาตัวเอง ควบคุมกับความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะคะ เริ่มตรงไหนที่รับมือได้ โอเค เราก็จะรับมือ แต่ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเรารับมือไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เราก็เริ่มที่จะ ไม่ได้ว่าคุยนะ เจ็ดดาบมันคือเป็นการหนีอะค่ะ เราอาจจะเลือกทางที่ว่าเราจะหนีปัญหาไม่คุยเรื่องนี้และไม่วนกลับไปคุยเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆ เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าเราคุยเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆ สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะเป็นจุดจบหรือว่าบทบทสรุปแบบเดิม ซึ่ง มันก็ไม่สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เราก็อาจจะ หนีปัญหาหรือว่าพยายามปล่อยให้มันปัญหานั้นนะคะ มันค่อยๆคลี่คลายไปมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ ให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบไปเรื่อยๆ ดูๆกันไป แต่ก็มีระยะห่างมากขึ้น เริ่ม safe มากขึ้นนะคะ อยู่ใน safe zone ของตัวเองมากขึ้น พยายามเว้นระยะว่าจะไม่ให้ตัวเองเนี่ยกลับไปผิดหวังหรือว่ากลับไปคาดหวังกับสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร ตอนนี้ชาวธาตุลมคนโสดหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองโสดหรือไม่โสดอะไรประมาณนี้เราก็อาจจะเริ่มคิดแบบนี้แล้ว เริ่มรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะเนาะ แล้วก็อยากที่จะพยายามค่อยๆแก้ปัญหาต่างๆให้มันเป็นไปในทิศทางที่บวก ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี ก็รู้แหละว่ามันมีอุปสรรค รู้ว่าจะต้อง เหนื่อยกับการที่พยายามทำให้อีกฝ่ายเข้าใจ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองเอาอยู่ ตัวเองรับมือไหวนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆนิดนึงละกันเนาะ ชาวธาตุลมนะคะ คนโสดอาจจะยังโสดอยู่นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เอ่อ เมษายนนี้ คนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจนะคะ ก็คนที่เข้ามาก็อาจจะคุยกันไปแบบเป็นการเรียนรู้คุยกันแบบเผื่อคบเผื่อเลือกไปแล้วกันเนาะ ไฮยังมองว่าคุณยังให้สถานะกับคนที่เข้ามาเนี่ยในฐานะเพื่อน ในฐานะคนคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือเราเองก็ค่อนข้างที่จะโอเค แฮปปี้กับการที่เป็นที่พักใจนะคะ ใครมีปัญหา มีปัญหา มีประเด็นอะไรมา ขอแค่คุณไม่ได้มาคิดอะไรกับเราเกินเลย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่มีเจ้าของอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วจะมาดึงว่าเราไปเป็นมือที่สามอะไรแบบเนี้ย ขอให้ไม่มีประเด็นตรงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนักเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ ถ้าชอบในการทำนายยังไง อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างก็คือติดต่อกันมาได้นะคะ ทุกๆช่องทาง ก็ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดค่ะ และมีความแม่นยำมากกว่านะคะ สำหรับที่ ชาวธาตุลมนะคะ ถ้ารู้สึกว่าดวงความรักคนโสดนั้นมันตรงกับใจคุณเนี่ย ลองคอมเมนต์มาบอกไฮหน่อยสินะคะ ว่าดวงความรักคนโสดของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่าน สวัสดีและขอบคุณค่ะ